ถ้าสมัยเด็กๆที่อ่านหนังสือธรรมะ การบรรยายเรื่องการเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยก็เป็นไป ตามที่คนทั่วๆไปเข้าใจคือมีคนเกิดมีคนแก่มีคนเจ็บและมีคนตาย จะอ่านหนังสือธรรมะเล่มไหนเล่มไหนก็เป็นเช่นนั้นหมดจะไปงานศพหรือไปงานอะไรฟังพระเทศน์ก็เป็นลักษณะนั้นหมดอันนี้คือสิ่งที่เราถูกครอบไปในความคิดอยู่แล้ว จนกระทั่งมาได้ฟังธรรมะจากท่านอาจารย์ว่าจริงๆแล้วก็เคยได้ฟังเหมือนกันค่ะทุกขังอนิจจังอนัตตาทั้งหลายฟังตั้งแต่เด็กเขาก็ไปตีความเป็นตัวตนหมดว่าการที่เราป่วยนั้นหรือการที่แก้วน้ำตกแตกมันเป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาแต่มันไม่ใช่ พอฟังท่านอาจารย์ว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นจริงๆแล้วลงไปถึงระดับปรมัตถธรรม ที่เป็นอภิธรรมอันยิ่งคือความจริงอันที่สุด ของสภาวะนั้นๆของสิ่งที่ปรากฏนั้นๆตรงนั้นนะคะซึ่งจะทำให้ทราบว่าที่เราเข้าใจมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่แล้วจริงๆที่บ้านเป็นคนที่สนใจในพุทธศาสนาแต่คนละสไตล์กันนะคะเพราะว่าต้องขอเรียนว่าเด็กๆก็คุณแม่ก็จับนั่งสมาธิมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันค่ะ แล้วก็นั่งได้ทุกวันด้วยนะคะตั้งแต่เด็กๆมาดีใจมากเลยค่ะพอฟังท่านอาจารย์ปุ๊บเนี่ยเลิกนั่งเลยค่ะ รู้สึกตัวเองหมดภาระอะไรไปบางอย่างเหมือนกัน <laughs> เพราะมีความรู้สึกว่านั่งแล้วปวดหัวและไม่เห็นได้อะไร ก็มีค่ะจะมีจะนิ่งจะสงบบ้างก็มีแต่มันก็หมดไปอะค่ะแล้วมันก็ไม่ก็สงสัยอยู่เหมือนกันค่ะสมัยเด็กๆว่าอะแล้วจะบรรลุคำว่าบรรลุธรรมะ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยคืออะไรและได้จากการนั่งอย่างนี้เหรอมันไม่น่าใช่นะคะ
เพราะเหตุว่าใครจะรู้นะคะว่าคำที่เราคิดว่าง่าย ไม่ยากเลยเนี่ยแท้ที่จริงลึกซึ้งปานใด แสดงเห็นว่าแม้แต่การที่เราฟังธรรมะนะคะแล้วก็เริ่มเข้าใจความจริงเนี่ยต่างกับที่เราไม่เคยฟัง ไม่ว่าจะอะไรทั้งหมดใช่ไหมคะนี่คือเริ่มรู้ความจริงว่า จะไปนั่งจะไปทำอะไรก็ตามแต่สารพัดอย่าง แล้วเข้าใจคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสถึงสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้ว่าคืออะไรหรือเปล่า
พุทธัง สารนัง คัจฉา มิ
ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีความปรารถนาที่จะมีชีวิตที่ดี คนทั่วๆไปนะคะเช่นเดียวกับตัวเองสมัยเด็กๆก็ยังไม่ได้ศึกษาธรรมะได้ ได้ของจริงแบบนี้ เราก็ปรารถนาว่าการมีชีวิตที่ดีคืออะไร ซึ่งแต่ละคนก็จะมองว่าชีวิตที่ดีก็คือชีวิตที่เขามีความสุข ได้อะไรที่ตัวเองสมหวัง ได้อะไรที่ตัวเองปรารถนา ได้เจอแต่สิ่งที่ตัวเองต้องการ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพอได้รับฟังธรรมะจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งท่านอาจารย์สุจินต์ได้กรุณาบรรยายมาเมื่อก่อน และจนปัจจุบันได้ช่วยแนะนำขยาย ความจริงให้เห็นเนี่ยก็รู้ว่าจริงๆแล้ว ชีวิตที่เราเคยเข้าใจ สมัยก่อนเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้น ก็เลยคิดว่าอยากจะเอาหัวข้อนี้มานำมาสนทนาเพื่อว่าทุกท่านที่ได้ฟังก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้ด้วย ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะมองว่า ชีวิตเนี่ยความจริงของชีวิตเนี่ยคือการเกิดแก่เจ็บแล้วก็ตายแค่นั้นเอง ซึ่งตอนสมัยเด็กๆก็คิดเช่นนั้นจริงๆเหมือนกันค่ะ แล้วก็นึกทึกทักไปว่า เดี๋ยวก็เกิด เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนไป เดี๋ยวก็ต้องเจ็บแล้วก็ตาย แต่นั้นจริงๆแล้วมันไม่ใช่ ธรรมะจริงๆขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย จนมาได้รับฟังจากท่านอาจารย์สุจินต์ รู้ว่าสิ่งที่เคยฟังมาแต่ก่อนนั้นนะมันหยาบมาก มันตื้นมาก มันไม่ได้ลึกซึ้งเลย ไม่ได้มีความชัดเจนเลย อันนี้แหละค่ะ เลยคิดว่าถ้าเป็นโอกาสดีในวันนี้ก็เผื่อจะได้ขยายความตรงนี้เกี่ยวกับความจริงของชีวิต ได้มากขึ้น เพราะจริงๆแล้วตัวเองเท่าที่ได้รับฟังท่านอาจารย์มา จริงๆแล้วความจริงของชีวิตก็คือธรรมะนั่นแหละค่ะ ธรรมะทั้งหลายก็คือความจริง สิ่งที่ปรากฏอยู่ แต่ครั้นพอเราไปทึกทักว่าเป็นชีวิตเรา มันก็เลยกลายเป็นชีวิตเป็นเรื่องเป็นราวไป อันนี้ก็เคยจะเป็นหัวข้อที่อยากจะมานำเรียนสนทนากับท่านอาจารย์และท่านวิทยากรในวันนี้ค่ะ
ครับก่อนอื่นเนี่ยอยากจะทราบนะครับว่าคุณแตงเนี่ยเริ่ม ได้ยินได้ฟัง พระธรรมที่ท่านอาจารย์ได้เผยแพร่มาตั้งแต่เมื่อไหร่และเกิดความสนใจอย่างไรครับทุกคนก็คงอยากจะทราบอันนี้เป็นเบื้องต้นก่อน
ค่ะ ก็ขอนำเรียนว่าเป็นคนที่สนใจเรื่องธรรมะมาตั้งแต่เด็ก เนื่องพอดีเกิดในครอบครัวที่ทั้งคุณพ่อคุณแม่ มีความสนใจศึกษาในพระพุทธศาสนาค่ะ และคุณแม่เองก็จะเป็นคนที่ มีหนังสือธรรมะให้อ่านเยอะมากตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นคนชอบอ่านหนังสือก็จะอ่านหนังสือธรรมะมาตลอด จนกระทั่ง ได้มาพอมาทำงาน ช่วงที่มาทำงานใหม่ๆก็มาเจอพี่สิบพันพี่วรรณพิษนั่นนะคะ ที่ได้เจอกัน แล้วก็พี่สิบพันก็แนะนำให้ฟังธรรมะจากท่านอาจารย์สุจินต์ ตอนนั้นก็อายุประมาณ 24 ค่ะ มารับราชการใหม่ๆ ต้องขอเรียนเลยค่ะว่าเริ่มฟังตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ไม่เคยหยุดฟังสักวันหนึ่งเลย เพราะตอนนั้นฟังแล้วตื่นเต้นมาก ตอนที่ได้รับฟังครั้งแรกนะคะ จะเป็นเทป สมัยนั้นเป็นเทปคาสเซ็ต 10 ม้วน แนวทางเจริญวิปัสสนามั้งคะ เข้าใจว่าฟังตอนนั้น พอฟังแล้วก็ ฟังทุกวันเลยค่ะ ขับรถมาทำงานก็ฟัง ตื่นเช้ามาตีห้าก็อัดเทปที่ท่านอาจารย์ออกอากาศ นะคะตั้งแต่ตีห้าตีห้าครึ่ง 6 โมงเช้า จะไล่รายการก็อัดเทปมาตลอด ที่บ้านยังมีอยู่เลยค่ะเทปที่เป็นหลังๆที่อัดเสียงท่านอาจารย์จากรายการวิทยุตั้งแต่เช้ากลางวันพักเที่ยงก็ฟังท่านอาจารย์มีออกอากาศช่วงเที่ยง ตอนเย็นมีตั้งแต่ 5 โมงเย็น 6 โมงเย็นสมัยนั้นนะคะ675 945ก็ฟังอย่างนั้นมาตลอดทุกวัน ค่ะก็เป็นอะไรที่ไม่เคยขาด ทุกวันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะตื่นเช้ามาก็ ฟังธรรมะท่านอาจารย์แล้วก็ นั่งในรถไปทำงานก็ฟังตลอดให้คนขับรถฟังไปด้วยอะไรประมาณนี้นะคะก็อันนี้ก็คือเป็นเพราะว่าต้องขอเรียนตรงๆว่า ยิ่งฟังคือความรู้สึกที่ฟังตอนนั้นเข้าใจว่า ตื่นเต้นกับคำว่าสติปัฏฐานมาก จนอยากรู้และไปหาหนังสืออ่านหลายเล่มเลยค่ะแต่อ่านไปอ่านมาสุดท้ายกลับมาฟังท่านอาจารย์ต่อค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่ แล้วกว่าจะเข้าใจไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะจนบัดนี้ก็ถามว่าเข้าใจลึกซึ้งหรือเปล่าก็คงไม่อะค่ะแต่ก็คงเข้าใจมากกว่าวันก่อนนู้นที่เคยได้ฟังมา แต่ต้องเรียนตรงๆค่ะว่าการดำเนินชีวิตที่ผ่านมาที่ได้รับฟังธรรมะจากท่านอาจารย์เนี่ยทำให้รู้ตัวเลยว่า ยังเคยได้เรียนกับท่านอาจารย์โดยตรงเลยค่ะว่าได้รู้ว่าจริงๆเราเกิดมาเพื่ออะไร ค่ะ
ก็กราบท่านอาจารย์เขาก็ยินดีมากนะครับก็ไม่เคยทราบ ว่าคุณแตงได้เริ่มฟังธรรมะมาตั้งแต่เมื่อไหร่แต่วันนี้เนี่ยก็ได้ยินเนี่ยก็ รู้สึกว่า ยินดีด้วยจริงๆนะครับกับการที่ท่านอาจารย์ท่านได้เผยแพร่พระธรรมแล้วก็มีผู้ที่เข้าใจ นะครับแม้ว่าก็จะได้พบกับคุณแตง อยู่ เสมอๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดสนทนาธรรมที่พี่สิพันธ์จัดอย่างเงี้ยฮะ ก็รู้ว่าสนใจธรรมะแต่ไม่รู้ว่า ศึกษามานานขนาดนี้แล้วก็เพิ่งรู้ว่าพี่จับก็ นานมากเช่นกัน <laughs> นานกว่านะนานกว่าเคยเห็นรูปพี่จับในรูปในนั้นผมก็ไม่รู้คิดว่าคงจะไม่ใช่รูปพี่จับนะที่บ้านคุณหญิงแต่ ฟังคุณแตงแล้วผมรู้ว่าภาพนั้นนะต้องเป็นพี่จับนะแสดงว่า สนทนา ศึกษามานานพอสมควรนะครับ ครับคุณแตงมีอะไรจะกราบเรียนสนทนากับท่านอาจารย์เริ่มเลยครับ
ค่ะก็เดี๋ยวจะเรียนเพิ่มเติมนิดนึงอะค่ะคือจริงๆฟังท่านอาจารย์กับพี่จับพี่หน่อยเนี่ยตั้งแต่วัดบวร สมัยโน้นนะคะแล้วก็จะเป็นบ้านคุณหญิง แต่ต้องขอเรียนเรื่องส่วนตัวนิดนึงว่าที่จริงๆที่บ้านเป็นคนที่สนใจในพุทธศาสนาแต่คนละสไตล์กันนะคะเพราะว่าต้องขอเรียนว่าเด็กๆก็คุณแม่ก็จับนั่งสมาธิมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันค่ะ แล้วก็นั่งได้ทุกวันด้วยนะคะตั้งแต่เด็กๆมาดีใจมากเลยค่ะพอฟังท่านอาจารย์ปุ๊บเนี่ยเลิกนั่งเลยค่ะ รู้สึกตัวเองหมดภาระอะไรไปบางอย่างเหมือนกัน <laughs> เพราะมีความรู้สึกว่านั่งแล้วปวดหัวและไม่เห็นได้อะไร ก็มีค่ะจะมีจะนิ่งจะสงบบ้างก็มีแต่มันก็หมดไปอะค่ะแล้วมันก็ไม่ก็สงสัยอยู่เหมือนกันค่ะสมัยเด็กๆว่าอะแล้วจะบรรลุคำว่าบรรลุธรรมะ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยคืออะไรและได้จากการนั่งอย่างนี้เหรอไม่น่าใช่นะคะแล้วก็ คิดว่าคงไม่ถูก จนกระทั่งได้มาฟังธรรมะจากท่านอาจารย์นะคะก็ถึงบอกว่า ก็ได้รู้แล้วล่ะว่าจริงๆแล้วชีวิตที่ดีคือชีวิตที่ได้ ศึกษาธรรมะ ได้ฟังธรรมะแล้วก็ไตร่ตรองตาม สมัยศึกษาใหม่ๆก็ไม่ได้ต้องบอกเลยค่ะว่าไม่รู้จักคำว่าไตร่ตรองตาม เพราะว่าฟังแต่ละคำของท่านอาจารย์ปุ๊บเอามาเสียบเข้ากับความคิดของตัวเองที่เคยจำเคยมีมาตลอด แล้วก็คิดว่าใช่คิดว่าใช่ตลอดอย่างนั้นนะคะ อันนี้ ก็ยังพยายามพิจารณาว่าเอ๊ะมันไตร่ตรองตามกับที่เราคิดเนี่ยมันอันเดียวกันหรือเปล่า จนปัจจุบันนะคะก็เพิ่งจะมาทราบไปเลยว่าอ๋อการไตร่ตรองตามเนี่ยก็คือพิจารณาความจริงในเนื้อหา หรือในตัวสาระของพระธรรมที่ท่านอาจารย์ได้อธิบายให้ฟัง ดูว่าเป็นเช่นนั้นจริงหรือเปล่าพิจารณาตามหลักเหตุผลว่าเป็นเช่นนั้นตามที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้หรือเปล่าอันนี้ก็ เลยทำให้ความเข้าใจเนี่ยเริ่มจะมีมากขึ้นค่ะ
ครับ การไตร่ตรองนะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับกราบท่านอาจารย์ครับว่า คงไม่ได้สำคัญที่ฟังมันนานแค่ไหนนะครับแต่สำคัญที่การไตร่ตรองครับ กราบท่านอาจารย์ครับว่าการ ที่จะเป็นผู้ละเอียดและไตร่ตรองเนี่ย เป็นความสำคัญมากอยากให้ท่านอาจารย์ได้กล่าวถึงตรงนี้นะครับท่านอาจารย์
ค่ะเพราะเหตุว่าใครจะรู้นะคะว่าคำที่เราคิดว่าง่าย ไม่ยากเลยเนี่ยแท้ที่จริงลึกซึ้งปานใด แสดงเห็นว่าแม้แต่การที่เราฟังธรรมะนะคะแล้วก็เริ่มเข้าใจความจริงเนี่ยต่างกับที่เราไม่เคยฟัง ไม่ว่าจะอะไรทั้งหมดใช่ไหมคะนี่คือเริ่มรู้ความจริงว่า จะไปนั่งจะไปทำอะไรก็ตามแต่สารพัดอย่าง แล้วเข้าใจคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสถึงสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้ว่าคืออะไรหรือเปล่า เนี่ยค่ะการไตร่ตรองของแต่ละคนนะคะบางคนก็เป็นนักไตร่ตรองวิชาการต่างๆแต่ว่าเขาจะไตร่ตรองไหมคะว่าที่บอกว่า เกิดมาที่คุณแตงว่านะตั้งแต่เด็กก็คิดว่าเกิดมาแล้วก็ ตาย เห็นโน่นเห็นนี่สนุกสนานแล้วก็ตาย แค่นั้นนะไตร่ตรองหรือเปล่า เห็นไหมคะ ผิดกันมากกับการที่ได้ฟังแต่ละคำว่าอะไรเกิด แล้วตาย ต้องไตร่ตรองละเอียดแค่ไหน เดิมไตร่ตรองเพียงว่าเกิดมาทุกคนต้องตาย แค่นี้ไตร่ตรองนะ ซึ่งหาเด็กวัยนั้นจะคิดอย่างนี้ก็ยาก ใช่ไหมคะ สนุกสนานแล้วก็มาคิดว่าเกิดมาแล้วก็ต้องตายทุกคน นั่นเริ่ม ไตร่ตรอง แต่ด้วยการสะสมของตัวเอง แต่ไตร่ตรองแต่ละคำ ของผู้ที่ตรัสรู้ความจริง และไม่มีใครสามารถที่จะมีชื่อนี้ได้เลย คือพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ไตร่ตรองเท่าไหร่ นะคะ ความจริงก็ลึกซึ้ง จนกระทั่งเพียงแค่ไตร่ตรองเนี่ย ไม่สามารถจะรู้ความจริงได้ โดยการประจักษ์แจ้ง เพียงแต่เริ่มรู้ว่าที่ไตร่ตรองเนี่ยถูกผิดแค่ไหน เพราะบางคนไตร่ตรองนะคะ แล้วก็ผิด อย่างนั้นชื่อว่าไตร่ตรองไหม เพราะฉะนั้นก็ต้องไตร่ตรองทุกคำนะคะ ธรรมะ กับชีวิตจริงในชีวิตประจำวัน เห็นไหมคะ ไตร่ตรองไหมคะเนี่ย เราจะพูดเรื่องธรรมะกับชีวิตจริงในชีวิตประจำวัน ถ้าไม่ศึกษาก็คิดเยอะเลย แต่ละคนเวลานี้ลองตอบลองไตร่ตรองนะคะ แต่ถ้าเข้าใจจริงๆ ธรรมะเป็นอย่างเดียวกับชีวิตประจำวัน ไม่ต่างกันเลยค่ะ เพียงแต่เราได้ยินคำว่าธรรมะ เราไม่รู้จักธรรมะ เราก็เริ่มคิดไปตามแนวของเรา ว่าธรรมะเป็นอะไรบ้าง แต่ว่าเมื่อเข้าใจแล้วนะคะ ธรรมะกับชีวิตประจำวันไม่แยกกัน เป็นอย่างเดียวกัน กว่าจะรู้อย่างนี้ว่าแล้วชีวิตประจำวันล่ะ เป็นอะไร เป็นธรรมะ เห็นไหมคะ เพราะกล่าวแล้วว่าธรรมะเป็นอย่างเดียวกับชีวิตประจำวัน ถ้าไม่รู้จักว่าธรรมะหมายความว่าอะไร พูดอย่างนี้ไม่ได้ แต่เพราะรู้ว่าธรรมะหมายถึงสิ่งที่มีจริงๆ ไม่ว่าอะไรทั้งหมดที่ปรากฏให้เห็นลักษณะที่มีจริง สิ่งนั้นเป็นธรรมะ เพราะฉะนั้นชีวิตจริง มีอะไร จริงเป็นธรรมะ ก็ตรงกันหมดนะคะ แต่นี่เบื้องต้น ถ้าพระพุทธเจ้าตรัสรู้เพียงเท่านี้จะเป็นถึงพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าไหม ไม่มีทาง แต่ทุกคำของพระองค์เนี่ยค่ะ ความเข้าใจเริ่ม แล้วก็ไตร่ตรองมากขึ้น เข้าใจมากขึ้น จนสามารถที่จะรู้ความลึกซึ้ง ยิ่งกว่า ธรรมะเป็นชีวิตประจำวัน เป็นอย่างเดียวกับชีวิตประจำวัน ไม่ต่างกันเลย เพราะชีวิตประจำวัน ความจริงของชีวิต เป็นธรรมะทั้งหมด แค่นี้พอไหมคะ คุณคำปัน
ครับกราบเท้าท่านอาจารย์ครับไม่พอครับท่านอาจารย์ครับเพราะว่า ความเข้าใจก็ยังน้อยมากครับก็ต้องฟังก็ต้องศึกษาต่อไปอีกครับท่านอาจารย์ครับ
ถ้าคนไม่ไตร่ตรองนะอ๋อเข้าใจแล้ว ธรรมะก็คือชีวิตจริงๆที่มีเท่านั้นเอง
ครับกราบเท้าท่านอาจารย์ครับอย่างที่คุณแตงกล่าวถึงครับ ได้ยิน หัวข้อของการสนทนาก็น่าสนใจธรรมะกับความจริงของชีวิตซึ่งคนทั่วไปก็คิดถึง สิ่งที่เราเห็นกันอยู่ใช่ไหมครับตั้งแต่ความเกิดความแก่หรือแม้แต่ความตายก็ตาม หรือแม้แต่ในอริยสัจจะครับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็แสดงความเป็นจริงของสัจจะครับท่านอาจารย์อย่างทุกขาอริยสัจจะพระองค์ก็แสดงเรื่องของชาติคือความเกิด ชราความคร่ำคร่าหรือแม้แต่มรณะคือความตายเนี่ยครับ อะไรเป็นความต่างกันของคำที่กล่าวที่จะบ่งให้ เหมือนกับคนทั่วไปเข้าใจกับ พระปัญญาตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับท่านอาจารย์ ความเกิดความแก่ความตายเนี่ยครับซึ่งในอริยสัจจะพระองค์ก็แสดงความเป็นจริงอย่างนั้นนะครับท่านอาจารย์
ไตร่ตรองหรือเปล่า ว่าความเกิดคืออะไร อะไรเกิด
ถ้าคนทั่วไปก็คิดว่าเป็นเราที่เกิดครับท่านอาจารย์
ค่ะเพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ธรรมะ ความจริงสิ่งที่มีจริง ในชีวิต ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ต้องเป็นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าเราเพียงคิดว่าเราเกิดและเราตาย
ครับก็ค่อยๆเริ่มเห็นความจริงขึ้นใช่ไหมครับว่าความจริงของชีวิตคืออะไร แต่ว่าผมมีประเด็นที่จะสนทนากับคุณแตงนะครับ อย่าง เมื่อเราฟังอย่างนี้ครับเราอย่างที่คุณแตงกล่าวถึงและท่านอาจารย์ก็กล่าวด้วยว่า ธรรมะกับชีวิตเนี่ยครับก็ไม่ต่างกัน นะครับ ดังนั้นการที่เราจะเข้าใจธรรมะแล้วก็ เข้าใจในความ เป็นอยู่ก็คือชีวิตเนี่ยครับ อะไรที่เป็นประโยชน์ของการที่ได้เข้าใจธรรมะที่จะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตเนี่ยครับ
ก็ถ้าบอกจากของประสบการณ์ตัวเองนะคะต้องขอเรียนว่าการได้ศึกษาธรรมะการได้ฟังธรรมะเนี่ยทำให้ รู้จัก ว่าชีวิตคืออะไร อันนี้สำคัญที่สุดนะ แล้วพอรู้จักว่าชีวิตคืออะไรแล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวมันก็จะไม่ได้ไปใช้ชีวิตแบบเดิมเองอะค่ะหลายๆอย่างมันจะเปลี่ยนของมันไปเองนะคะ คือความเข้าใจนะคะความเข้าใจจะทำให้เปลี่ยนไป ความเข้าใจเนี่ยจะทำให้บางทีต้องขอเรียนว่า จะรู้เลยว่า reaction เก่าๆหรือความคิดเก่าๆที่อยู่ในหัวเราเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปเอง หลักการให้เหตุผลหรือ mindset มันจะเปลี่ยนไป กับหลายๆเรื่องที่ปรากฏเข้ามา เพราะว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนเราก็สงสัยตัวเองเหมือนกันว่าทำไมเราจะต้องมานั่งหงุดหงิดกับบางเรื่อง ไม่พอใจกับบางเรื่องตกลงชีวิตเราจะอยู่แค่กับความชอบใจหรือและความไม่ชอบใจแค่นั้นเหรอในการที่จะทำให้เราหวั่นไหวที่จะเกิดความหวั่นไหวกับตัวเอง แต่พอฟังธรรมะจากท่านอาจารย์เรื่อยๆเนี่ยเริ่มเห็นความ เราคุมมันไม่ได้หรอกค่ะมันเป็นไปเช่นนั้นเพียงแต่ถ้าอะไรมันเกิดเนี่ยก็ทำความเข้าใจกับตรงนั้นไป มันก็เป็นอัตโนมัติตรงนั้นเองนะคะคือ ต้องขอเรียนว่ามันก็มีบ้างแหละค่ะตอนที่ฟังแล้วก็จะมีความจงใจที่จะทำอย่างนู้นอย่างนี้ในแรกๆแต่หลังๆจงใจไปก็ไม่ได้เกิดอะไรหรอกค่ะมันก็เป็นเช่นนั้นของมันเองอย่าไปเสียเวลาจงใจเลย แล้วมันก็เป็นเช่นนั้นและเดี๋ยวพอวันหนึ่งฟังธรรมะท่านอาจารย์มากๆเข้าไปเองเนี่ย มันจัดการตัวเองเองได้ค่ะความเข้าใจทั้งหลายนะต้องขอเรียนจริงๆค่ะว่าการฟังธรรมะเนี่ยเป็นประโยชน์มากหยุดอย่าหยุดฟังเพราะรู้เลยว่าทุกครั้งที่ตัวเองหยุดฟังเนี่ย มันจะกลับไปมีชีวิตแบบเดิมค่ะ แบบที่เป็นตัวตนที่จะทำนู่นทำนี่จะสร้างนู่นสร้างนี่แล้วก็ สารพัดที่จะเกิดความที่จะ เราจะรู้เลยค่ะว่ามันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ตอนนี้ก็เลยต้องเรียนว่าทุกวันนี้ก็คือฟังธรรมะท่านอาจารย์ไปแล้วก็ดูไปเถอะค่ะว่าอะไรมันเกิดขึ้น แล้วก็พิจารณาว่ามันสอดคล้องกับ คำขององค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านอาจารย์ได้เอามาสอนพวกเราหรือเปล่าค่ะ
ฟังแล้วมีคำอะไรใหม่ๆไหมคะ ที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อน
คำใหม่ต้องบอกคำเก่าๆก็ยังไม่ได้เข้าใจได้ชัดเจนเลยค่ะท่านอาจารย์
ค่ะเช่นคำว่าธรรมะใหม่ ใช่ไหมคะคำว่าไม่ใช่เราอนัตตาก็ใหม่ เพราะฉะนั้นจะเป็นคำที่ไม่เคยคิดเองและก็ไม่เคยเข้าใจมาก่อน เพราะฉะนั้นก็เริ่มฟังจะได้เข้าใจว่าแต่ละคำหมายความถึงอะไรสิ่งที่มีเดี๋ยวนี้แน่นอนแต่แต่ละคำเพราะฉะนั้นคำในพระธรรมเนี่ยนะคะใหม่ทั้งนั้น เพราะว่าแต่ก่อนนี้นะคะเราโกรธ เขาไม่ดี มีเรามีเขาแต่พอฟังพระธรรมแล้วไม่มีใคร คำใหม่มาก ไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดทั้งๆที่เป็นถ้วยแก้วเป็นโต๊ะเป็น ทุกคนหมดแล้วก็บอกว่าไม่มีเราไม่มีอะไรเลย แล้วคำไหนจะถูก เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีความเข้าใจที่มั่นคงว่าฟังต่อไป จะได้เข้าใจถูกต้องว่าอะไรถูกอะไรจริงอะไรไม่จริงมิฉะนั้นแล้วไม่สามารถที่จะมั่นคงได้ว่าเป็นธรรมะไม่มีเราจริงๆแล้วก็เป็นธรรมะซึ่งไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดทั้งนั้น ยิ่งกว่านั้น สิ่งที่มีขณะนี้ต้องเกิด ถ้าไม่เกิดไม่มี และทันทีที่เกิดก็ดับ เร็วมาก ฟังแล้วเชื่อไหมคะเนี่ย ถ้าไม่ฟังต่อไป เป็นไปได้ยังไง ใหม่มาก ที่จะคิดว่า ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย มีคุณพ่อ มีคุณแม่ มีถนนหนทาง มีบ้าน มีอะไร แล้วบอกว่าไม่มี หมายความว่าอะไร ต้องละเอียดมากนะคะ เพราะเหตุว่าไม่ใช่คนที่ไม่รู้อะไรเลยและพูด แต่เป็นผู้ที่ทรงบำเพ็ญพระบารมีนานยิ่งกว่าสามารถที่จะคาดคะเนได้ว่านานเท่าไหร่ เพื่อจะกล่าวคำจริง แสดงความจริงของสิ่งที่มี เพราะฉะนั้นเป็นผู้ที่เคารพในความจริง เพราะฉะนั้นคนที่ฟังนี่นะคะ รู้ไหมว่าฟังเพื่อเข้าใจถูก ไม่ใช่ฟังเพื่อเหตุอื่นเลย แสดงให้เห็นว่าแต่ละคำที่ได้ยินเนี่ยต้องไตร่ตรอง แม้แต่คำว่าธรรมะ สิ่งที่มีจริง ไม่ใช่อย่างที่ปรากฏ แต่ละคำแต่ละคำเนี่ยค่ะ ค่อยๆกล่าวถึงคำที่ไม่เคยคิดมาก่อนนะคะ แต่เป็นคำที่ถ้าไม่ตรัสรู้ ไม่สามารถที่จะกล่าวคำนั้นได้เลย เพราะฉะนั้นคำนั้นต้องเป็นความจริงถึงที่สุด ที่สามารถเริ่มเข้าใจได้ เพราะฉะนั้นบางคนสงสัยนะคะ พอได้ฟังไม่ยอมเชื่อ ไม่มีเราได้ยังไง ใช่ไหมคะ ไม่มีสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ยังไง ก็ฟังสิ มีหรือเปล่า จะได้รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ไม่ได้เข้าใจอย่างที่คนอื่นคิดว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ แต่ตรัสรู้สิ่งที่เป็นจริงถึงที่สุดโดยประการทั้งปวง เป็นความจริงที่สามารถเริ่มไตร่ตรอง เริ่มเข้าใจถูก จนกระทั่งสามารถประจักษ์แจ้งความจริงได้ จึงไม่ได้มีแต่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพระธรรมที่ทรงแสดงให้ผู้ที่ได้ฟังได้รู้ความจริง เป็นผู้ที่รู้ความจริงเป็นพระอริยบุคคล เช่นเดียวกับที่พระองค์ได้ทรงตรัสรู้ รู้ความจริง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ค่ะ คนที่ไม่ได้ฟังพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คิดว่ารู้ความจริงใช่ไหม แต่ถ้าฟังแล้วรู้เลย รู้สิ่งที่ ยังไม่ใช่ความจริงถึงที่สุด เพราะไม่ได้ปรากฏตามความเป็นจริง พูดอย่างนี้น่ากลัวไหมคะ สิ่งที่ปรากฏเดี๋ยวนี้เนี่ย เห็นเดี๋ยวนี้ ได้ยินเดี๋ยวนี้ ทุกอย่างเนี่ย ไม่ได้ปรากฏตามความเป็นจริง เหลือที่จะคิดได้แล้วความจริงเป็นยังไง
พุทธัง สารนัง คัจฉา มิ ธัมมัง สารนัง ค คัจฉา มิสังฆัง สารณัง คัจฉา มิ